คาถาพญายมสะกดผี ภูตผีปีศาจตนใด มีความเฮี้ยนมากเพียงใด เมื่อได้ต้องพระคาถาบทนี้ มันจะอยู่มิได้ โปรดสำรวมจิต แล้วว่าพระคาถาตามดังนี้ครับ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะโทรัง อะตะระโร เวสะวะโน นะหากะปิ ปิสาคตา วาโหมิ มหายักขะ เทพะอนุตตรัง เทพดา เทพะเอรักขัง ยังยังอิติ เวสวนัน ภูตัง มหารักชามนง มะภูอารักขะ นะพุทธิมะมัตตนัง การปฏิทิสา สัพเพยักขาปรายันติ มีคาถาดีๆอีกมากที่รอให้ทุกท่านมาพิสูจน์พุทธคุณ